คุณคร
อย่าเพิ่ง
ู สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เพื่อน
ครู
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองที่พาเด็กๆมาเรียน สวัสดีค่ะ มาร้องเพลงเรียกเพื่อนๆกันนะ ร้องดังๆเปิดไมค์เลย
บอกแล้ว
โอเค <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะตั้งใจอ่าน
ครับ
เรามา โล
พอก็เสียงเข้าเขามึง
ไทยอังกฤษ
แต่เชื่อ
มาค่ะอีกเพลงนะยังไม่มีเพิ่มมาเลย
อะไรพูดถึงนี้
ดังๆเลยนะทีนี้หนึ่งสองสามสวัสดี
วันนี้
พันชันดาเอ โอลันลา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 
ชาย
ลาลา เอ๊ะสัปดาห์นี้จะเรียนหน่วยอะไรนะ เด็กไหนใครได้เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กของโรงเรียนบ้างเอ่ย คุณครูเห็นมีห้องเราหลายคนเลยนะ ไปตอบคำถามได้รางวัลอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้รางวัลกลับบ้านด้วยนะ ตอนคุณพ่อคุณแม่มาเอาชุดกิจกรรมไหนใครตอบคำถามเอ่ย ในวันเด็ก วันเสาร์ที่ผ่านมาโรงเรียนเราจัดกิจกรรมวันเด็กใน หัวข้อเรื่องอะไรนะ อาชีพในฝันจำได้ไหมคะเด็กๆคุณครูที่จัดกิจกรรมนะมีอาชีพอะไรบ้างไหนใครรู้บ้างคะ คุณครูแต่งตัว มาจัดกิจกรรมให้เด็กๆมีอาชีพอะไรบ้างไหนใครรู้บ้างเอ่ย
ชายมัดผมเลยเหรอ
คุณครูเขาแต่งตัวเป็นอาชีพอะไรบ้างคะ ได้เข้าร่วมไหมเนี่ย ได้เข้าร่วมกันไหมคะมีอาชีพอะไรบ้างนะ น้องเขื่อนเยี่ยมเลยค่ะมีทหารเก่งมาก
จุ่มครับ
เลย แทนคุณมีอะไร
พูดเพราะ
มีคุณครูที่ชื่อ ครูจุ่มครับ
<laughs> โอเคมีอาชีพอะไรอีกนะ
มีอาชีพ
อะไรเอ่ยถ้าคิดไม่ออกไปถามครูพลอยดีกว่าไปหาคุณครูพลอยเลยวันนี้
ๆพูดคำเดียว
สัปดาห์นี้คุณครูพลอยก็จะสอน เรื่องอะไรกับเด็กๆนะเดี๋ยวไปหาครูพลอยกันเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณครูอ้อ สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูพลอยในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในสัปดาห์นี้เด็กๆลองทายดูซิเราเรียนหน่วยอะไรนะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะ อาชีพนั่นเองแล้วเด็กๆรู้จักอาชีพอะไรบ้างคะ
ได้
เด็กๆรู้จักอาชีพอะไรบ้างเอ่ย
เป็นคร
เป็นครูป้าป้าเป็นอะไร
ู เป็นเชฟ
เออนั่นแหละเขาเรียก
เชฟ รู้จักเชฟ
รู้จักเชฟ
แล้วมีอาชีพอะไรอีกนะที่เด็กๆรู้จัก
เป๋าตังรู้จักเชฟเหรอคะ
อาชีพเชฟค่ะ
เชฟของเรา
เชฟค่ะจากเป่าตัง อาชีพอะไรนะคะน้องเอริน
เป็นคุณหมอค่ะ
อ๋อคุณหมอ โอเคเลยค่ะแล้วเด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าคุณครูอ้อคุณครูแอนคุณครูพลอยมีอาชีพเป็นอะไรนะ มีอาชีพเป็นอะไรนะ
คุณครูมีอาชีพเป็น
คุณครูเยี่ยมเลยค่ะปรบมือให้เลย
คุณครูมีอาชีพเป็นคุณครู
โอ้โหเด็กๆเก่งกันขนาดนี้ คุณครูพลอยก็มีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆนั่งตัวตรงปิดไมค์เลยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังนิทานกัน เด็กๆจ๋าชวนกันมาฟังนิทานนิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ พร้อมแล้วนั่งตัวตรงขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจแล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลย นิทานวันนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ เด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่องอยากเป็นอะไร เรื่องโดยตุ๊กปอง กระจิบกระจิบกระจุบ โผล่โผล่ผลุบผลุบกุบกับกุบกับ ลูกกบลูกกวางนกแก้วกุ๊กไก่มาแล้วกุ๊กกุ๊กกับกับ เพื่อนรักขบคิดขบคิด ติ๊ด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 ปีกุมขมับ มาเล่นเป็นอะไรเอ่ยมาเริ่มเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มกับเริ่มกับ ลูกกบอยากเป็นหมอจ้าจะได้รักษาคนไข้ไงครับ ลูกกวางอยากเป็นคุณครูสอนเด็กเรียนรู้กับครูไงครับ นกแก้วอยากเป็นทหารจะปกป้องบ้านป้องเมืองไงครับ กุ๊กไก่อยากเป็นนักบินล่องฟ้าทุกถิ่นหาเด็กไงครับ กระจิบอยากเป็นอะไรดีนายกรัฐมนตรีแสนดีไงครับ เอ๊ะแล้วเด็กๆว่าไงอยากเป็นอะไรบอกหน่อยนะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกับนิทานในนิทานมีอาชีพอะไรบ้างคะเด็กๆมีอาชีพอะไรบ้าง
คุณหมอ
คุณหมอ แล้วก็มีคุณครู
แล้วก็มีทหาร
ทหารนักบินแล้วก็มี เยี่ยมเลยค่ะ ปรบมือให้เด็กๆทุกคนเลยเยี่ยมเลยค่ะ
เป็นคุณหมอค่ะ
เก่งมากเลยค่ะตอบคำถามเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในนิทานได้ด้วยแสดงว่าเด็กๆตั้งใจดูแล้วก็ตั้งใจฟังในสิ่งที่คุณครูพลอยเล่าไปเยี่ยมเยี่ยมทุกคนเลยค่ะแล้ววันนี้นะคะคุณครูพลอยก็มีเพลงอาชีพต่างๆมาร้องให้เด็กๆฟังด้วยเดี๋ยวเด็กๆตั้งใจฟังนะคะ คุณหมอรักษาผู้ป่วยตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้ายชาวนาปลูกข้าวมากมายทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมืองอีกหนึ่งรอบนะคะ คุณหมอรักษาผู้ป่วยตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้ายชาวนาปลูกข้าวมากมายทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมืองเดี๋ยวเด็กๆท่องตามคุณครูพลอยทีละหนึ่งท่อนนะคะมาที่ท่อนแรกเลยเดี๋ยวเด็กๆเปิดไมค์ท่องตามได้เลยนะคะ
ไม่เป็น ทำไม่เป็น
1 2 3คุณหมอรักษาผู้ป่วย
คุณหมอรักษาผู้ป่วย
ตำรวจช่วยปราบผู้ร้าย
ตำรวจ
ชาวนาปลูกข้าวมากมาย
ข้าว มากมาย
ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
ทหารปกป้อง บ้าน
โอเคเลยค่ะ เยี่ยมเลยเด็กๆปิดไมค์ให้คุณครูพลอยก่อนนะ เด็กๆปิดไมค์ก่อนนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ กลับไปทบทวนเพลงอาชีพต่างๆ หลังจากจบกิจกรรมนี้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวในวันต่อๆไป เราก็จะมาร้องเพลงอาชีพต่างๆ ร่วมกัน โอเคเลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆได้ฟังนิทานเกี่ยวกับอาชีพในบ้านของเรานะคะ ในยุคปัจจุบันนะมีอาชีพเกิดขึ้นมากมายเลย เดี๋ยววันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของอาชีพต่างๆ ความสำคัญ แล้วก็การแต่งกายสถานที่ทำงานของอาชีพในแต่ละอาชีพนะคะ ว่าเขาทำงานที่ไหน มีหน้าที่ทำอะไรนะวันนี้จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เลยนะคะ และจะมีอาชีพอะไรบ้างที่เด็กๆเคยพบเห็นหรือว่าเด็กๆรู้จักนะ ไปดูกันเลยค่ะ มาที่อาชีพแรกเลย เด็กๆคิดว่าอาชีพนี้เขาทำอะไรนะ เป็นอาชีพอะไรคะ
ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ อาชีพนี้เราเรียกว่าเกษตรกร ภาพนี้นะคะ เขาเป็นเกษตรกรในด้านของการปลูกพืชผักนั่นเอง ซึ่งความสำคัญของเกษตรกรนะคะ ก็คือผลิตอาหารให้เราได้มีไว้รับประทานไว้ใช้ต่างๆมากมายเลย นี่นะคะ อย่างภาพแรกก็เป็นในเรื่องของการปลูกผักให้เราเนี่ยได้ไปซื้อมารับประทานมาทำกับข้าวมากมายเลย ซึ่งสถานที่ทำงานของเกษตรกรนะคะ ก็คือแปลงพืชผักสวนครัวนั่นเอง เดี๋ยวให้เด็กๆสังเกตการแต่งกายของเกษตรกร เด็กๆเห็นไหมคะว่าเขาแต่งกายเป็นยังไงนะ เด็กๆสังเกตดู
ใจหมวกค่ะ
ใส่หมวก เด็กๆคิดว่าทำไมเกษตรกรต้องใส่หมวกคะ เพราะว่าอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าอาชีพเกษตรกรนะคะ เป็นอาชีพที่ต้องทำงานอยู่บริเวณกลางแจ้ง ลานกลางแจ้งใช่ไหมคะ ก็จะต้องเจอกับแดด ก็เลยจำเป็นที่จะต้องใส่หมวกนั่นเอง เพื่อป้องกันความร้อน แล้วก็ ชุดนะคะ ก็เป็นชุดที่สวมใส่สบาย ทำงานได้ถนัดคล่องตัว เป็นเสื้อขายาว กางเกงขายาว เสื้อแขนยาวนั่นเองค่ะ เพื่อช่วยปกปิดความร้อนจากแสงแดด แล้วก็เป็นรองเท้าบูทแบบนี้นั่นเองค่ะ จะได้ทำงานถนัดแล้วก็คล่องตัว เดี๋ยวเรามาดูอาชีพต่อไปเลย ต่อไปเป็นด้านของการเลี้ยงสัตว์ทำฟาร์มนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเลี้ยงสัตว์ต่างๆมากมายหลากหลายชนิดเลย
คุณครูยัง
ในรูปภาพมีสัตว์อะไรบ้างคะ เด็กๆเห็นสัตว์อะไรบ้างนะ
ไม่มีอะไร
สัตว์อะไรอยู่บนหลังคาคะเด็กๆเห็นอะไรเอ่ย
อะไรนะครับ
สัตว์อะไรนะที่อยู่บนหลังคา
วัว
แบบที่ครับ
มีชื่อว่าอะไรไก่
ร้อน
เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลยเก่งมากๆเลย
วัวค่ะ
เห็นไหมคะว่าเกษตรกรนะคะก็มีหลายๆด้านเลยอย่างด้านนี้ก็เป็นด้านปศุสัตว์คือการเลี้ยงสัตว์นั่นเองเอาไว้ให้เราได้
ไม่ตัง
รับประทานไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นหมู
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะสัตว์ต่างๆเลย
นี่ก็เป็นนกไก่อะ
สถานที่ทำงานของเขาก็คือฟาร์มนั่นเองชุดนะคะเครื่องแต่งกายก็เป็น
ยีราฟ
นั้นนะ
ชุดที่
คอเล็กๆก็
ถนัดใส่แล้วถนัดให้ความสบาย เดี๋ยวเราไปดูอาชีพต่อไปเลยเด็กๆคิดว่าอาชีพนี้คืออาชีพอะไรนะ
ที่ตกปลาค่ะ
ตกปลาใช่ไหมคะ
ตอบว่าอะไร
เราจะเรียกอาชีพนี้ว่าประมงนั่นเอ
ตกปลา ปลาค่ะ
ง ในมือเขาก็จะมีเบ็ดตกปลาใช่ไหมคะ เป็นการจับสัตว์น้ำนั่นเองค่ะมาใช้มารับประทานมา นำไปขายก็ได้ซึ่งสถานที่ทำงานของเขานั่นก็คือแหล่งน้ำต่างๆรวมไปถึงทะเลด้วย เครื่องแต่งกายนะคะเหมือนกันเลยก็จะต้องมีหมวกเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเป็นชุดที่ใส่แล้วให้ความสบายถนัดแล้วก็รู้สึกคล่องตัวในการทำกิจกรรมนั่นเองค่ะ อาชีพต่อไป เป็นอาชีพ เกษตรเหมือนกันแต่อาชีพนี้เห็นไหมคะที่ทำงานของเขาเนี่ยมีทั้งนาข้าวบ่อน้ำแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยเราจะเรียกอาชีพนี้ว่าเป็นการเกษตรแบบผสมผสานซึ่งสถานที่ทำงานของเขาก็คือไร่พื้นที่ทำการเกษตรนั่นเองซึ่งในพื้นที่นะคะก็จะมีบ่อน้ำนาข้าวที่เลี้ยงสัตว์นะคะอยู่ในพื้นที่เดียวกันเลย ชุดการแต่งกายก็เหมือนกันค่ะเด็กๆต้องมีหมวกมีเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวแล้วก็รองเท้าบูท เห็นไหมคะจะได้ทำงานได้อย่างถนัดแล้วก็คล่องตัวนั่นเอง
เร็ว
อาชีพต่อมาคืออาชีพอะไรนะ เด็กๆคิดว่าเขาทำอาชีพอะไรคะ
ครับผม
เอ๊ะอาชีพอะไรนะ
เรื่อง
ล้าง ค่ะ
ในภาพเด็กๆคิดว่าเขาขายอะไรคะ
อ๋อค่ะอ๋อ
ผลไม้ค่ะ ผลไม้ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะอาชีพถัดมานะคะก็คืออาชีพค้าขายนั่นเองเห็นไหมคะ
ผักค่ะ เฮ็ดของเล่นของเล่น
ในภาพเหมือนที่เด็กๆบอกเลยเขาก็ค้าขายผลไม้ อาชีพค้าขายนะคะก็จะรวบรวมสินค้าต่างๆนำมาขายให้กับเราซึ่งเป็นผู้ซื้อนะคะได้เลือกสรรได้รับประทานเลยการแต่งกายนะคะก็เป็นชุดที่ใส่เป็นชุดธรรมดาที่ใส่ทำงานแล้วก็จะเกิดความคล่องตัวแบบนี้แล้วก็จะสวมผ้ากันเปื้อนด้วยบางคนนะคะก็จะสวมถุงมือเพื่อเพิ่มความสะอาดให้กับในการหยิบจับสินค้าของตนเองนั่นเองค่ะ อาชีพต่อมาขายอะไรนะนอกจากขายผลไม้แล้วขายอะไรอีกคะ
ขายผลไม้ขายอันนี้ ขายผักค่ะ
เยี่ยมเล
ขายผักค่ะ
ย ขายผักนั่นเองเห็นไหมคะอาชีพค้าขายนะค้าขายได้หลายอย่างเลยเมื่อสักครู่นี้ก็มีค้าขายผลไม้อันนี้ก็เป็นค้าขายผักต่อมา อะไรอีกนะค้าขายอะไรได้อีกนะ
ขายดอกไม้ค่ะขายดอกไม้ค่ะขายดอกไม้ขายโดนัทขายดอกไม้ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะนี่ก็คือร้านขายดอกไม้นั่นเองเห็นไหมคะก็จะรวบรวมดอกไม้หลายๆแบบหลายๆชนิดเลยให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลยนะคะเห็นไหมเอ่ยว่าในร้านดอกไม้ก็จะมีดอกไม้หลายๆสีหลายๆพันธุ์เลย
แล้วก็ ก็คือ คะแนนนะ
นอกจากขายผักขายผลไม้ขายดอกไม้แล้วเรายังขายอะไรได้อีกคะ
ขายเนื้อสัตว์ด้วยค่ะขายเนื้อสัตว์ครับ
เยี่ยมเลยขายเนื้อสัตว์นั่นเอง
ขายเนื้อ
เลย
เก่งมากเลยค่ะ แล้วอันนี้ล่ะ
ขายเสื้อครั บ ขายเสื้อ
เก่งมากค่ะนี่ก็คือร้านขายเสื้อผ้านั่นเองเวลาที่เด็กๆไปตลาดนะไปห้างสรรพสินค้าเด็กๆเคยเห็นร้านขายเสื้อผ้าไหมคะ
อ้างไก่ ไก่ป้าครับ
เคยใช่ค่ะก็จะมีเสื้อผ้าหลากหลายรูปแบบเลยให้ลูกค้าได้ไปเลือกซื้อเลือกใช้บริการนั่นเอ
ด้วย
ง แล้วร้านนี้ล่ะเด็กๆคิดว่าเขาขายอะไรนะ
ครับขายพิซซ่าค่ะ ขายพิซซ่า
ขายพิซซ่า เด็กๆคิดว่าเป็นพิซซ่านั่นก็คือเป็นร้านขายอาหารนั่นเองค่ะร้านขายอาหารตามสั่งเมื่อเวลาลูกค้ามาสั่งใช่ไหมคะอยากทานอยากรับประทานเมนูไหนแม่ค้าหรือว่าคนที่มีอาชีพค้าขายอาหารตามสั่งเนี่ยก็จะทำเมนูอาหารนั้นตามความต้องการของลูกค้าเลย อาชีพต่อไป เด็กๆจะรู้จักไหมนะ
พ่อครัวค่ะ พ่อครัวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราเรียกอาชีพนี้ว่าเชฟนั่นเอง
พ่อครัวครับ
เชฟนะคะมีหน้าที่เตรียมอาหาร
ครัวค่ะ
ทำอาหารแล้วก็คิดสูตรอาหารด้วยนะ
ครับ
แล้วเชฟเนี่ยเขาทำงานที่ไหนกันนะ
ที่ร้านห้องครัวครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
ทำงานที่ห้องครัว
ปรบมือให้เด็กๆเลย เชฟก็จะทำงานที่ห้องครัว ร้านอาหารต่างๆ หรือว่าตามโรงแรมก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูเครื่องแต่งกายของเชฟกันมาที่อันแรกเลยต้องมีหมวกด้วยเห็นไหมคะ หมวกสีขาวด้านบนที่สวมใส่ เหตุผลที่เชฟต้องใส่หมวกนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเชฟต้องอยู่กับความร้อน ต้องทำอาหาร ต้องเจอกับน้ำมัน เพราะฉะนั้นหมวกก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ผมของเชฟเนี่ยโดนความร้อนแล้วก็โดนน้ำมันที่สำคัญนะคะ อาหารเนี่ยเป็นที่เรารับประทานเข้าไปเชฟก็ต้องทำให้สะอาดไม่ให้ผมเนี่ยหล่นลงไปในอาหารได้ก็เลยต้องใส่หมวกแบบนี้ค่ะ
ชาร์จไว้ให้เต็มสิ
ต่อมาเสื้อนั่นเอง เด็กๆลองสังเกตชุดของเชฟเป็นยังไงคะ เชฟผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อเชฟแขนสั้นหรือแขนยาวนะ
แขนยาวค่ะ
แขนยาวเหตุผลที่ใส่แขนยาวนั่นเป็นเพราะว่าเชฟต้องอยู่กับความร้อนอยู่บนหน้าเตา
ตามค่ะ
เสื้อแขนยาวของเชฟนะคะ ก็จะไม่ให้เชฟรู้สึกร้อนนั่นเอง แล้วก็มีผ้ากันเปื้อนแบบนี้เลย
เปิดให้
กางเกงขายาว แล้วก็รองเท้าที่มีความหนาจะช่วยไม่ให้เชฟเนี่ยลื่นนั่นเองค่ะ แล้วก็ป้องกันของมีคมหล่นใส่ได้ด้วย เราไปดูอาชีพต่อไปกันเลย อาชีพต่อไป อาชีพอะไรนะ เด็กๆคิดว่า
เป็นยา
โอเคค่ะเยี่ยมเลย
พนักงาน
อาชีพนี้นะคะก็
อาหารไรเดอร์ครับ
ไรเดอร์พนักงานส่งอาหาร
เพนด้าค่ะ
เหมือนที่เด็กๆรู้จักเลยใช่ไหมคะ เวลาใช้งานผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ แค่เราใช้โทรศัพท์นะคะ กดก็จะมีพนักงานส่งอาหารส่งของต่างๆเลย มาส่งสินค้าถึงหน้าบ้านของเราเลย โอ้โห สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆ ซึ่งสถานที่ทำงานของ
ยังไม่
พนักงานนะคะ เขาก็จะรับงานต่างๆผ่านแอปพลิเคชันนั่นเอง
เมื่อกี้ไม่ใช่ ได้หรอก ไลน์แมนมากกว่า
ใช่ค่ะ เหมือนที่เด็กๆบอกเลยไม่ว่าจะเป็น
ไม่ใช่
Food Panda Line Man แอปพลิเคชันที่
ของมา ส่งของมาส่งของมาส่ง
สะดวกแล้วก็รวดเร็วแบบนี้เลยมาส่งของส่งอาหารให้กับเด็กๆถึงหน้าบ้านเลย เดี๋ยวเครื่องแต่งกายของเขานะคะ ก็จะเป็นยูนิฟอร์มที่เป็นเฉพาะแบบของบริษัทที่เขาทำงานด้วยนั่นเอง แต่ก็จะใส่หมวกเพราะว่าเวลาที่เราขับรถเนี่ย เราต้องสวมหมวกอะไรนะ
กันนะ
ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย เยี่ยมเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูอาชีพต่อไปกันเลย อาชีพนี้เด็กๆจะรู้จักไหมเอ่ย
นักดับ
นักดับเพลิงใช่ไหมคะ
น้ำไม่
นักดับเพลิงนะคะ
บ้าน
ก็จะช่วยดับเพลิง ดับไฟที่ไหม้ตามบ้านเรือนตามอาคารต่าง
ต้องดับไฟ
ๆแล้วสถานที่ทำงานล่ะคะนักดับเพลิงเขาทำงานที่ไหนนะ
รถ ด้วย ใส่
นครปฐม
นักดับเพลิงทำงานอยู่ที่ไหนคะ
สถานีดับเพลิง
สถานีดับเพลิง
โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะ นักดับเพลิงก็ทำงานอยู่ที่สถานีดับเพลิงนั่นเอง เมื่อมีเหตุไฟไหม้นะคะ ก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนแบบนี้เลย นักดับเพลิงนะคะ เขาก็จะรีบไปดับไฟทันทีเลย เดี๋ยวเรามาดูเครื่องแต่งกายของอาชีพนักดับเพลิงกัน ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยต้องสวมหมวก
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าอาชีพนักดับเพลิงนะคะ เป็นอาชีพที่ต้องเข้าไปเสี่ยงอันตรายจากไฟไหม้ เมื่อเกิดไฟไหม้นะคะ ตัวอาคารนะคะ ก็อาจจะทรุดหรือว่าถล่มลงมาได้นะ นักดับเพลิงก็เลยต้องสวมหมวกนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ศีรษะได้รับอันตราย รวมไปถึง ชุดนะคะของนักดับเพลิงเด็กๆเห็นไหมว่าเขาจะเป็นเสื้อที่มีแถบสะท้อนแสงแบบนี้เลย จะได้มองเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็มีรองเท้าที่ช่วยป้องกันความร้อนได้ นี่นะคะ ก็เป็นเครื่องแต่งกายของนักดับเพลิง วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปหลากหลายอาชีพเลย มีอาชีพอะไรบ้างนะที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปวันนี้ นักดับเพลิง แล้วก็มี อาชีพอะไรอีกคะ
ก็มี
พนักงานส่งอาหา
นักสืบไรเดอร์ไลเมนครับ
ร ใช่แล้วค่ะ แล้วมีอาชีพอะไรอีกนะที่เด็กๆได้เรียนรู้ไป
พ่อครัวครับ
พ่อครัวหรือว่าเชฟใช่ไหมคะ
พ่อครัว
แล้วก็มีอาชีพค้าขายเกษตรกรแล้วก็ชาวประมงนั่นเอง ปรบมือให้เด็กๆทุกคนเลยค่ะ วันนี้สุดยอดมากเลยแล้วเด็กๆก็ได้ฝึกร้องเพลงอาชีพต่างๆด้วยยอดเยี่ยมทุกคนเลยค่ะ โอเคค่ะว่ายังไงคะมูตอง
ต้องไปที่เรา
อะไรนะครับ
ใช้อะไรก็ไม่รู้ส่วนเกิน
อ๋อโอเคครับผมได้เลยครับมูตองเชิญเลยครับเยี่ยมเลยวันนี้เด็กๆสุดยอดมากๆเลยค่ะได้เรียนรู้อาชีพต่างๆไปถึง6อาชีพเลยนะแล้วก็ได้มองเห็นเครื่องแต่งกายแล้วก็ความสำคัญของอาชีพทั้ง6อาชีพเลยโอเคเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองดังๆเลย เดี๋ยวจะให้เด็กๆไปพักนะคะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์มาทำกิจกรรมวาดภาพสีเทียนโอเคค่ะเด็กๆไปพักดื่มน้ำเข้าห้องน้ำได้เลยนะคะ